อาคารกว้าง 20 เมตรที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ผมใช้เสาที่รับโครงหลังคาเนี่ย ขนาดเท่าไหร่ไปดูกันดีกว่า ตัวนี้ผมเลือกใช้เป็นเสา wide flange นะครับ เสา wide flange ก็จะเป็นรูปร่างคล้ายๆกับ I beam มันตระกูลเดียวกับเสา H beam I beam นะครับ wide flange เนี่ยเพียงแต่ว่า shape ของตัว เสาเนี่ยมันจะเป็นแบบตัว I ภาษาอังกฤษนะครับ ตรงๆ ถ้าเป็น I beam เนี่ยมันจะเป็น curve ตรงนี้ไปหนาๆนะแต่นี่เป็นตรงๆ เหมือนกับ H beam แต่ H beam เนี่ยหน้าตัดมันจะเท่ากัน 2 ด้าน มาดูกันครับขนาดเท่าไหร่ ฝั่งหน้ากว้างตรงนี้นะครับ จะอยู่ที่ 25 เซนติเมตร หรือที่เราเรียกว่า 250 มิลลิเมตร ส่วนแนวเนี้ยจะอยู่ที่ 125 มิลลิเมตรหรือ 12.5 เซนติเมตร เป็นเสา wide flange เขาเรียกว่า wide flange 250 คูณ 125 เป็นเหล็ก SS 400 หลังนี้ผมใช้ของสยามยาโมโตะนะครับ นี่นะ ขึ้นไป โอเคนะ ใครมีข้อสงสัยอะไรก็ทักมาที่ใต้คลิปได้เลยครับ